ทุกคนเคยเจรจาต่อรองไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจ เรื่องส่วนตัว หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน คุณเคยรู้สึกไหมว่าบางครั้งต่อให้เรามีข้อมูลแน่นแค่ไหน มีเหตุผลดีแค่ไหน แต่ก็ยังต้องยอมแพ้ในที่สุด นั่นไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่งครับ แต่เป็นเพราะคุณกำลังพลาดไพ่ตาย ที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ ไพ่ที่ทรงพลังที่สุด ที่เรียกว่า พลังจิต ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PaLungChakras พลังจักระ พลังธรรมชาติ ที่จะพาคุณไปปลุกพลังภายใน เพื่อเป็นผู้กำหนดเกม ไม่ใช่ผู้ถูกกำหนด วันนี้ผมจะมาเผยเคล็ดลับที่นักธุรกิจระดับโลก หรือนักเจรจาชั้นเซียน ใช้กันซึ่งเป็นสิ่งที่ใครก็ไม่เคยบอกคุณมาก่อน นั่นคือ การใช้พลังจิตเพื่อเจรจาต่อรอง ฟังดูเหมือนเรื่องเหนือธรรมชาติใช่ไหมครับ และความจริงแล้วมันคือการใช้พลังงานในจิตใต้สำนึกของคุณ เพื่อควบคุมและนำพาการเจรจาไปในทิศทางที่คุณต้องการ นี่คือเคล็ดลับที่ผมเองก็ใช้ แล้ววันนี้ผมจะเปิดเผยทุกขั้นตอนทุกความลับให้คุณได้รู้ เพราะการเจรจาที่แท้จริงไม่ได้มีแค่การพูดคุย แต่คือการอ่านและควบคุมพลังงานระหว่างกัน เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่ชายคนหนึ่งนามว่าชวิน เขาเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่เปี่ยมไปด้วยความฝัน แต่ต้องเผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้ายของการเจรจา เขาเพิ่งแพ้การต่อรองครั้งสำคัญให้กับธีระ นักธุรกิจรุ่นเก่าที่มีชื่อเสียงด้านความเฉียบขาด ชวินรู้สึกท้อแท้และสิ้นหวัง เขานั่งอยู่คนเดียวในบาร์เล็กๆ มองความล้มเหลวที่เพิ่งเกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมาในหัว ภาพของธีระที่ยิ้มเยาะขณะเซ็นสัญญายังคงติดตาเขาอยู่ มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกแพ้ แต่เป็นความรู้สึกเหมือนถูกอ่านใจ ถูกควบคุมทุกก้าวเดิน ชวินรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นหุ่นเชิดที่ถูกชักใยโดยไม่รู้ตัว ทุกคำพูด ทุกการเคลื่อนไหวของเขาถูกคาดเดาได้อย่างแม่นยำ และสิ่งที่เขามีคือข้อมูลที่แน่น แต่สิ่งที่เขาขาดคือพลังที่จะควบคุมสถานการณ์ มันไม่ใช่เกมของเหตุผลอีกต่อไป แต่มันคือเกมของพลังงาน แต่แล้วในค่ำคืนที่มืดมิดที่สุดของชวิน เขาก็ได้พบกับอาจารย์ ผู้เต่าที่สงบเงียบคนหนึ่งในวัด อาจารย์นั่งนิ่งอยู่ในสวนหินที่เรียบง่าย แต่กลับแผ่ซ่านพลังงานแห่งความสงบออกมาอย่างน่าประหลาดใจ ชวินได้ระบายความในใจทั้งหมด เขาเล่าถึงความรู้สึกที่เหมือนกับกำลังทำสงครามจิตกับธีระ และกำลังจะแพ้ อาจารย์ยิ้มอย่างอ่อนโยน แล้วกล่าวขึ้นว่า การต่อสู้ที่แท้จริงไม่ได้อยู่บนโต๊ะเจรจา แต่เกิดขึ้นในใจของเราเอง อาจารย์บอกว่าทุกคนมีพลังจิตซ่อนอยู่ แต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้และฝึกฝนมันให้เกิดประโยชน์ พลังนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อควบคุมผู้อื่น แต่มีไว้เพื่อควบคุมตัวเอง ควบคุมสติ ควบคุมอารมณ์ และที่สำคัญที่สุด คือควบคุมพลังงานที่สื่อสารออกไปให้ถูกต้อง อาจารย์ได้สอนบทเรียนแรกให้ชูวิน นั่นคือขั้นที่หนึ่งการล้างจิต ชูวินต้องเรียนรู้ที่จะนั่งสมาธิไม่ใช่เพียงเพื่อความสงบ แต่เพื่อกำจัด ความกลัว ความกังวลและความไม่มั่นใจที่สะสมอยู่ภายในใจของเรา ทุกครั้งที่เราต้องทานนะคะ กับใครสักคน พลังงานเหล่านี้จะรั่วไหลออกไปโดยไม่รู้ตัวทำให้คู่เจรจาสัมผัสได้ถึงความอ่อนแอ ชูวินเริ่มต้นจากการฝึกนั่งนิ่ง ๆ ในห้องที่เงียบสงบในทุกๆเช้า เขาเฝ้ามองความคิดที่วุ่นวายในหัวของตัวเองเหมือนเมฆที่ลอยผ่านไป ไม่ยึดติด ไม่ตัดสิน เขาเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความกลัวในความล้มเหลวครั้งเก่าๆ และความกังวลในอนาคตที่ไม่แน่นอน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนต่อไป หลังจากฝึกฝนการล้างจิตจนคล่องแคล่ว อาจารย์ก็สอนขั้นที่สอง การเติมพลัง ชวินต้องเรียนรู้ที่จะดึงเอาพลังงานบวก และพลังงานแห่งความสำเร็จ จากจักรวาลรอบตัวเข้ามาในตัวเขาเอง เขาต้องจินตนาการถึงภาพตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เวอร์ชั่นที่ประสบความสำเร็จในการเจรจาทุกครั้ง มีความมั่นใจเต็มเปี่ยม และเปล่งประกายพลังงานที่ไม่อาจต้านทานได้ ชวินเริ่มฝึกฝนการยืน ให้ถูกหลัก การใช้ภาษากายที่แสดงออกถึงความเปิดกว้าง และมั่นใจในตัวเอง เขาเริ่มต้นจากการทำท่าทางง่ายๆ เหมือนกำลังจะชนะ ในขณะที่จิตใจของเขาก็จะสั่งให้ร่างกาย รับรู้ถึงความสำเร็จเหล่านั้นไปด้วย สิ่งนี้ไม่ใช่แค่การแสดงออกทางกาย แต่เป็นการใช้กายเป็นเครื่องมือเพื่อส่งสัญญาณไปยังจิตใต้สำนึกว่าเราพร้อมแล้วที่จะชนะ ทุกครั้งที่เขาลุกยืนขึ้น เขาจะรู้สึกถึงพลังงานที่ไหลเวียนอยู่ในตัวเขาอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน จากนั้นอาจารย์ก็สอนขั้นที่สามการสื่อสารพลัง นี่คือหัวใจสำคัญของการเจรจา อาจารย์บอกว่าเมื่อเราได้ล้างและเติมพลังจิตจนสมบูรณ์แล้ว เราจะสามารถส่งพลังงานที่เราต้องการออกไปสู่คู่เจรจา ได้พร้อมๆกับการรับ พลังงานที่เขาส่งมา การสื่อสารพลังจิตไม่ได้มีแค่การสื่อสารด้วยคำพูด แต่คือการส่งสัญญาณผ่านสายตา น้ำเสียง และภาษากายที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ และความสงบในจิตใจ ชวินฝึกฝนที่จะมองตาคู่เจรจา ด้วยความมั่นใจ ไม่ใช่ด้วยความกลัว และฝึกที่จะสื่อสารด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบแต่หนักแน่น เขาเรียนรู้ที่จะอ่าน พลังงานที่คู่เจรจาส่งมา หากเขารู้สึกได้ถึงความกลัว ความโลภ หรือความลังเลของอีกฝ่าย เขาจะรู้ทันทีว่าต้องเดินหมากอย่างไรต่อไป และแล้ววันที่ชวินต้องเผชิญหน้ากับธีระอีกครั้งก็มาถึง ครั้งนี้เป็นเรื่องการเจรจาที่สำคัญกว่าครั้งที่แล้วมาก ชวินไม่ได้มาในฐานะนักธุรกิจที่เต็มไปด้วยความกลัวอีกต่อไป แต่เขามาในฐานะนักเจรจาที่พร้อมจะควบคุมเกม เขานั่งลงบนเก้าอี้ แต่ไม่ใช่แค่การนั่งธรรมดา แต่เป็นการนั่งที่เต็มไปด้วยความสงบในจิตใจ คีระเริ่มการเจรจาด้วยคำพูดที่เฉียบขาดเช่นเคย แต่ชวินไม่รู้สึกหวั่นไหวอีกต่อไป เขารู้สึกได้ถึงความลังเลที่ซ่อนอยู่ในแววตาของธีระ มันเป็นความรู้สึกที่ต่างจากความกลัวที่เขาเคยสัมผัสในครั้งแรก แต่มันเป็นความรู้สึกว่าธีระกำลังไม่มั่นใจในตัวเอง ชวินรู้สึกเหมือนกำลังดูหนังที่เคยดูมาแล้ว และเขากำลังรู้ว่าตอนจบจะเป็นอย่างไร การเจรจาดำเนินไปอย่างราบรื่นอย่างที่ชวินคาดไว้ทุกประการ เขาสามารถโต้ตอบด้วยความมั่นใจทุกครั้งที่ธีระพยายามจะใช้คำพูดที่แข็งกร้าวมาบีบเขา ชวินไม่โต้กลับด้วยความโกรธ แต่กลับโต้ตอบด้วยความสงบที่น่าประหลาดใจ ซึ่งทำให้ธีระเริ่มที่จะรู้สึกถึงความไม่ปกติ เขาไม่สามารถอ่านใจชวินได้อีกต่อไป และเริ่มที่จะรู้สึกกดดันตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ ชวินใช้ภาษากายที่เปิดกว้างและมั่นใจในทุกๆ ครั้งที่เขาพูด ทำให้พลังงานของเขาครอบงำการเจรจาได้อย่างสิ้นเชิง ในที่สุดธีระก็ต้องเป็นฝ่ายยอมรับในข้อเสนอของชวิน และเป็นครั้งแรกที่ชวินได้เห็นประกายของความพ่ายแพ้ในแววตาของธีระ เป็นความพ่ายแพ้ที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากข้อตกลง แต่เป็นความพ่ายแพ้ในสงครามจิตวิทยาที่ชวินเป็นฝ่ายชนะอย่างแท้จริง หลังจากชัยชนะครั้งนั้น ชวินไม่ได้ใช้พลังจิตนี้เพื่อความสำเร็จของตัวเองเพียงลำพัง เขารวบรวมกลุ่มคนที่มีความสนใจในเรื่องเดียวกัน กลุ่มคนวัยทำงานที่อยากจะพัฒนาตัวเองในทุกๆด้าน ทั้งด้านธุรกิจ ชีวิตส่วนตัวและการสร้างความสัมพันธ์ เขาได้เล่าเรื่องราวของตัวเองให้ทุกคนฟังและแบ่งปันความรู้ที่อาจารย์ได้สอนมา เขาจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปเล็กๆ เพื่อให้ทุกคนได้ฝึกฝนการใช้พลังจิต เพื่อเจรจาต่อรองร่วมกัน ทุกคนในกลุ่มได้แบ่งปันประสบการณ์ของตัวเอง ทั้งเรื่องความสำเร็จและความล้มเหลว ทำให้ชวินและทุกคนในกลุ่มรู้สึกถึงพลังแห่งการเชื่อมต่อที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คิด มันไม่ใช่แค่การชนะหรือการแพ้ แต่มันคือการได้ค้นพบตัวเอง และได้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่เติบโตไปพร้อมๆกัน เรื่องราวของชวินได้เดินทางมาถึงบทสรุปที่แท้จริง เขาไม่ได้ใช้พลังจิตเพื่อเอาชนะผู้อื่นอีกต่อไป แต่เขาใช้มันเพื่อเอาชนะความกลัวและความไม่มั่นใจในตัวเขาเอง เขายืนอยู่บนชายหาดที่เงียบสงบ มองไปยังท้องทะเลที่กว้างใหญ่ และตระหนักว่าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ได้อยู่ที่การเซ็นสัญญา แต่คือการได้มาซึ่งความสงบสุขในจิตใจ ความรู้สึกที่ได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มศักยภาพ และได้แบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับผู้อื่น และนี่คือความสุขที่แท้จริงที่เขาค้นพบในที่สุด หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากปลุกพลังภายในของคุณให้ตื่นขึ้น อยากจะเรียนรู้เคล็ดลับเหล่านี้เพื่อนำไปใช้ในชีวิตและธุรกิจของคุณ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง PaLungChakras พลังจักระ พลังธรรมชาติ ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้เติบโตไปพร้อมๆกัน แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ